ในส่วนของ Om Platform ต้องเล่าก่อนว่าเดิมเนี่ย co-founder นะคะมีการทำธุรกิจอยู่แล้ว เดิมเนี่ยเราทำแพลตฟอร์มอยู่แล้ว ณวันนี้demand เดิมเนี่ยมันไม่เหลือแล้ว ถ้าโลกจะขับเคลื่อนต่อไปได้เนี่ย มันต้องสร้าง demand ใหม่ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ซื้อแอร์แล้ว แต่ถ้าเป็น smart air ล่ะ นั่นเป็นจุดของเราเลยนะคะ ของปิงที่เข้ามาสู่ในธุรกิจของเทคโนโลยี คนที่เข้าใจในเทคโนโลยีจ๋าๆเนี่ย มันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น ยังมีพื้นที่อีกมากนะคะ ที่ต้องการการไป fulfill นะคะในเรื่องพวกนี้ สิ่งที่เรานำเสนอนะคะ ตอนนี้เราพัฒนาเนี่ยนะคะในส่วนของ wallet เป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลให้องค์กรที่มีขนาดใหญ่ Enterprise ต่างๆ แล้วก็ provide ในส่วนของ blockchain นะคะ solution หลาย ๆ องค์กร วันนี้รู้จัก blockchain แต่ความลึกซึ้งใน blockchain เนี่ยยังไม่ได้เข้าใจกับมันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้บริการนะคะเป็น blockchain solution ให้กับองค์กรขนาดใหญ่ Wallet ของเราเนี่ยนะคะที่เราได้เริ่มพัฒนามาแล้วนะคะ เราก็เลยทำหน้าที่ในการเชื่อมโลกระหว่างเว็บ 2 กับเว็บ 3 ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้เลยว่า barrier ของการที่ลูกค้าจะใช้นะคะตัว wallet เนี่ยยังมีอยู่มาก private key ต้องทำยังไง รายละเอียดต่างๆ ต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นในส่วนขององค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยค่ะที่ให้ความสนใจกับบล็อกเชนที่เตรียมตัวจะเข้าสู่ Metaverse ต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็จะสตาร์ทจากจุดนี้ก่อน นั่นเป็นจุดที่เราเนี่ยจำเข้าไปเพื่อ support ให้กับธุรกิจที่แข็งแรงในฝั่งธุรกิจเขาอยู่แล้ว ส่วนเรานะคะ provide เทคโนโลยีแล้วไปจับมือกับเขานะคะ อันนั้นคือธุรกิจของเรา ในส่วนของ Product นะคะที่เราได้มีโอกาสได้ทำแล้วก็พัฒนากับเมืองเชียงใหม่ อันแรกเลยนะคะคือพายัพ Wallet ในส่วนของพายัพ Wallet เนี่ยนะคะเขาก็อยากให้มี เป็น Identity นะคะบัตรนักศึกษาที่เป็นดิจิตอลแล้วนะคะเราก็จะทำให้ก็มีในส่วนของโทเค็นนะคะเขาก็ใช้ใน Ecosystem ของเขานะคะในจุดต่างๆ เพื่อให้นักศึกษา Access เข้าได้ออกได้ ถัดมาเราก็เลยขยายไปนะคะเป็น We Love เชียงใหม่เป็น Marketplace อีกตัวหนึ่งนะคะที่เราทำให้กับเมืองเชียงใหม่นะคะคือ Urban Wallet นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการ รถโดยสาร นะคะในเมืองเชียงใหม่นะคะให้เขามีโอกาสได้เห็นว่าโอเคใช้นะคะ อีกตัวหนึ่งคือ Om Wallet นะคะคือเป็น White Label นะคะที่เป็นต้นแบบ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถ create wallet ตรงนี้ให้กับองค์กรขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะเรารู้เลยว่าความรวดเร็วในเทคโนโลยีเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะนั่นเลยเป็นจุดที่เราเลือกที่จะทำในจุดนี้ก่อน เพื่อพาองค์กรทั้งหลายเนี่ยค่ะเข้าสู่เทคโนโลยีให้เร็ว และพาให้ประเทศไทยแข่งขันได้ ในส่วนของ digital asset ต่างๆนะคะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างให้ได้เห็นภาพคูปองนะคะที่เป็นดิจิตอลนะคะก็แล้วแต่เลยว่าองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยจะเอาขยับนะคะเพื่อไปให้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะและในองค์กรเนี่ยต้องการจะสร้างสิ่งใด ๆ เพื่อให้คนเริ่มคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยี ในส่วนของ Om Platform เองเนี่ยนะคะเรามองว่าจุดตรงนี้การขยับตรงนี้เพื่อรวมเครือข่ายให้ได้เร็วที่สุด ให้ได้เครือข่ายที่มากที่สุด เพื่อที่จะขยับนะคะจากจุดนี้แล้วต่อยอดไปในส่วนของเทคโนโลยีในอนาคตต่อไป
ลักษณะของธุรกิจเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพไหม คือมันดูเหมือนเป็น B2B B2B to C อย่างนั้นหรือเปล่า
จริงๆ เรายังเป็น B2B มากกว่าที่จะเป็นสตาร์ทอัพนะคะ คือเราอยากอาศัยความเร็ว คือตอนนี้เราเลือกที่จะ connect เจ้าใหญ่ เพื่อเราจะ connect ต่อในฝั่งของลูกค้าของเขานะคะเขาเก่งในฝั่งธุรกิจเขา เรามีหน้าที่ในการ support เทคโนโลยีเลย เราไปด้วยกัน ตรงนั้นแหละค่ะที่เรามองว่าถ้าเราได้สร้างเครือข่ายได้ เป็นจุดที่เราจะต่อยอดไปต่อค่ะ
ต่อยอดไปไหนฮะ
ในการต่อยอดกับธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะก็ต้องดูว่าถ้าเราจำไปแล้ว winner กับเขาได้เนี่ยค่ะเป็นเรื่องไหนค่ะ
ศึกษา PDPA อย่างว่าถ้าเรามี Database แบบลูกค้าเยอะมากเลย เรา B2B แล้วมี Data ลูกค้ามา แต่เราเอา Data ตรงนั้นไปใช้ในจุดประสงค์อื่นเนี่ยเราผิดกฎหมาย
อันนี้จริงๆ เรามองว่าเราอยากจะจับขากับธุรกิจอื่น ๆ ที่เขาแข็งแรงอยู่แล้วมากกว่าค่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะบิดไปทำอย่างอื่นค่ะพี่ป้อม
เราเป็น solution ให้กับองค์กรหรือ corporate หรือบริษัทที่ต้องการเชื่อมต่อในเรื่องของ wallet ใช่ไหมแต่ขณะเดียวกันเดี๋ยวเรื่อง
ใช่ค่ะ
knowledge องค์กรต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ wallet กับ MetaMask หรืออะไรอย่างนั้นเนี่ย เราก็จะหมดความหมายไหม
ถ้าถามว่าฝั่งเขากับฝั่งเรานะตอนนี้โดยเทคโนโลยีทั้งหมดอะค่ะเท่าที่คุยกับลูกค้าเนี่ยเขายังงงอีกเยอะมากแล้วรวมถึงหลาย ๆ องค์กรเนี่ยยังไม่สามารถจะทำเองได้ด้วยซ้ำนะตอนนี้ในการดีลก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละดีลที่เราทำดีลได้นะคะว่าโอเคความหมายที่เรายังมีอยู่คือเราจะ support ในสังขาของเทคโนโลยีแล้วให้เขาเนี่ยเติมเต็มในส่วนของขา business เป็นแบบนั้นค่ะ
อันนี้ชื่นชมนะ เพราะว่าเป็น early stage มาก ๆ แล้วก็เรียกว่ารู้จริง แล้วหาลูกค้าได้จริงนะครับ แต่ว่ามันก็กลายเป็นไก่กับไข่เหมือนกันว่า ไอ้วันที่ลูกค้ายังไม่รู้ตอนนี้เรามีลูกค้านะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอลูกค้ารู้มากขึ้นเนี่ยไอ้วันนั้นเนี่ยเขาจะทำเอง นะครับ มันจะอยู่ที่ว่าตอนนี้เราจะยืนระยะยังไงนะครับ ในเมื่อลูกค้ายังอาจจะยังไม่เข้ามานะครับ จะเลี้ยงชีพตัวเองยังไง ในช่วง
ค่ะ
2 ปีเนี่ยเรามองว่าเรื่องเว็บ 3 หรือว่า Metaverse เนี่ยโอเค ตอนนี้มันเข้ามาแล้ว คือเราไม่ได้บอกว่ามันจะเข้านะมันเข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ากว่าที่มันจะ success จริงๆเนี่ยเราก็ตีว่า 2-3 ปี ไอ้ 2-3 ปีเนี่ยเราจะหาเงินยังไง ให้มันอยู่ได้อยู่รอด
ณตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่เนาะประมาณหนึ่งค่ะพี่ป้อมเนาะแล้วก็พอเราเห็นว่าทิศทางที่เราจับได้เนี่ยเป็นกลุ่มเนี้ยเราก็เลยลุยไปทางเนี้ยให้มันชัดเจนขึ้นไปอะค่ะก็ต้องเร่งนะคะเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าวันนี้อยากเจอพี่ๆทุกคนค่ะเพื่อที่ว่าจะได้มีโอกาสนะคะบอกเราว่าเราทำอะไรและเราอะ support เรื่องอื่นๆให้กับทั้งหมดได้ยังไงบ้างค่ะ